สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอพิเศษค่ะ วันนี้นะคะอยากจะมาขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่ติดตามช่อง Hatley Garden นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มีผู้ติดตามนะคะ เกิน สองพัน คนแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะมาบอกข่าวดีนะคะสำหรับใครที่ชอบดูช่องจัดสวนนะคะ แล้วก็ชอบดูเราจัดสวนนะคะ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ตอนนี้นะคะเราเตรียมแจกตะแกรงอีกรอบแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ เป็นตะแกรงติดผนังนะคะ เป็นรุ่นไม้เลื้อยนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งกุหลาบแล้วก็ไม้เลื้อยอื่นๆด้วยนะคะ ก็รุ่นนี้นะคะสามารถติดได้ทั้งผนังแล้วก็ปักดินนะคะ ก็ตัวนี้นะคะถ้ามีผู้ติดตามช่อง Hatley Garden นะคะถึง หมื่น คนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแจกอีก สิบ ตัวค่ะ ก็สำหรับใครที่พลาดครั้งที่แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะกดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ แล้วอยากได้สีอะไรนะคะ คอมเมนต์ใต้โพสต์วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ยังไงก็มาจัดสวนด้วยกันต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ